สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ
จอดก่อนเด้อ จอดก่อน จะกลับบ้านเหรอ
ฮอดที่มาแล้วพี่น้อง เบิ่งสถานที่
จองที่เอาไว้ให้แล้วนะ อยู่ตรงนี้แหละ
วัดศรีสุวรรณคงคา อำเภอจตุรัสชัยภูมิครับพี่น้องครับ
โอ้โห อลังการมาก
แลงนี่
มานะ
วัดสวรรค์คงคาครับพี่น้องครับ
เศรษฐีมานะ คนสวยเศรษฐีด้วย โอ้ย มีรถงามเนาะ น้ำใจเนี่ยอะไรจะกะสู้น้ำใจของชาวพุทธเราไม่ได้ เอาคุณญาติคุณโยมมาจากไหน
สถานที่มานำสองโบสถ์สองศาลาพี่น้อง
คุณโยม
มื้อนี้ย่านเสียงสะท้อนเป็นว่าเล่นอยู่
โอ้ สุดยอด สุดยอด ดี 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 สาธุ สาธุ ขอให้ดวงวิญญาณหลวงปู่ทั้งสองท่าน
แดดฮ้อนเอาๆ พี่น้อง
เอาเข้าไปเลยโยม เข้าไป
ปาด บักม่วงย่อยซ้ำสาย
นี่แหละโยมเอ้ย
แน่ สาดพี่น้องมาปูแล้ว
มิตรแท้หาเพื่อนแท้เอาไว้บ้าง ก็คือบุญกุศลของโยมนั่นแหละ ไม่มีใครที่จะแบ่งให้กันได้
สถานที่ยาวออดลอดพี่น้อง
เดินคนเดียวเหรอ
ด้านปูนวัด
ไม่มีเพื่อนมาแล้ววันนี้
ตู้นี่ตำศาลาทั้งสองฝั่ง โอ้ย
ขอบคุณนะโยมนะ
ม่วนกรุบจีดลงมาเลย
มาร่วมบุญร่วมกุศล
เสียงสะท้อนย้อนหา
โรงก็ใกล้จะลงแล้ว ใกล้แล้วโยม เอามาเริ่มตั้งแล้ว โอ้โห อีกสักพักหนึ่งนะโยม ปีต่อปีหนึ่ง
หน้ารถนะครับ
อยู่ที่ว่า
แม่น ฮอดหน้ารถนี่
บ่ได้เงียนเบิ่งไปยังนี่น่ะ
ทีมงานหมอลำเฮากับพักอยู่ในศาลานี่เลย กางเต็นท์อยู่นี่เลย เวทีเฮาลงแล้วพี่น้อง ลงเหล็กลงหยังแล้ว
หน้าโรงเรียนมีแต่เขาเผาอ่ะ
โอ้ย กล้องแตกเหรอ ดังตุ้มมาดิ
พัสดุ พัสดุ
ขอขอบคุณ รถทะเบียน 9625 ขยับรถหน่อย 9625 ขยับรถหน่อยนะ มันจะขัดขวางรถ
เอาบรรยากาศมื้อนี้ ท้องฟ้าก็สดใสพี่น้อง ใครเนี่ยแต่ว่ามีศาลาเซา มีศาลาพักเซา แต่สถานที่หม่องเล่นก็สิแคบจักหน่อย อย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่ที่วัดสวรรค์คงคา อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ <coughs> ตอนนี้ลงเด็กแล้ว บรรเลงแล้ว โอ้ <coughs> เอา โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ คลิปหน้าครับ